จงรมควันทั้งคู่เลย เอาเฮ้ยไปไหนวะเนี่ย อืม มาว่ะ ฮ่า ยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยังไม่มีคนมา อืม น้องนี่พา อืมน้องนี่พา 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 ไม่เห็นใครแวบๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมยังปิดประตูอยู่ โอ้โห เฮ้ยยังค้างอยู่อีกเหรอ อืม อืม หน่อยแน่ อืมเอาไปไหน เอาไปไหน โอ้ย เฮ้ย อุ้ย มามามา เอาไปไหน เฮ้ย เอาไปไหน เฮ้ยอย่ายุ่งเนี่ย อย่ายุ่งนะ อย่ายุ่งนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อืม จงรมควันทั้งคู่เลย เอาเฮ้ยไปไหนวะเนี่ย อืม ลงไปนู่นซะแล้ว ไม่ลงว่ะไม่ลงว่ะ หน่อยแน่หน่อยแน่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแน่แน่ เฮ้ยก็เดี๋ยวจะโผล่กดผิด เอามืดอ่ะ กูสับสนแล้วสับสนแล้ว นี่แน่